ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี เอช เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ
แปด พระเครื่องมหาเสน่ห์เก่าแก่วัตถุมงคลตามความเชื่อไทยที่ช่วยส่งเสริมดวงและเสริมความมั่นใจ พระเครื่องถือว่าเป็นวัตถุมงคล ที่อยู่คู่สังคมไทยมาอย่างยาวนาน ซึ่งการสวมใส่พระเครื่องก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ที่ช่วยส่งเสริมสร้างความมั่นใจและอุ่นใจให้แก่ผู้สวมใส่ได้อย่างมากครับ เพราะนอกจากคุณสมบัติทั่วไป ของพระเครื่องที่ช่วยปกป้องภัยอันตรายและเสริมดวงให้แก่ผู้สวมใส่ได้แล้ว พระเครื่องบางรุ่นยังมีการปลุกเสกให้มีพุทธคุณที่โดดเด่นเฉพาะทางยิ่ง ขึ้นเช่น พระเครื่องมหาเสน่ห์ ที่มีคุณสมบัติช่วยส่งเสริมเสน่ห์ ความรักและความเมตตามหานิยมให้แก่ผู้สวมใส่และบูชานั่นเองครับ จะมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันได้เลย หนึ่ง พระสมเด็จวัดระฆังโฆสิตาราม สร้างโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โต พรหมรังสี ถือว่าเป็นพระเครื่องที่หลากหลายคนยกย่องว่าเป็นที่สุดของพระเครื่องมหาเสน่ห์ที่มีความนิยมสูงสุดตลอดกาล เนื่องจากมีพุทธคุณรอบด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องเมตตามหานิยม ใครเห็นรักใคร่เอ็นดู ปกป้องรักษาผู้บูชาให้แคล้วคลาดจากอันตราย ชีวิตรุ่งเรือง และให้โชคลาภ ซึ่งความนิยมนี้จึงทำให้พระสมเด็จบางรุ่นมีราคาเช่าสูงเหยียบหลักล้านกันเลยทีเดียวครับ สอง พระขุนแผน เมื่อต้องพูดถึงเรื่องเครื่องรางความรักเสริมเสน่ห์และเมตตามหานิยม พระเครื่องมหาเสน่ห์เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือ พระเครื่องขุนแผน ลักษณะเด่นของพระเครื่องขุนแผนคือ ทรงลักษณะห้าเหลี่ยม หรือเรียกว่าซุ้ม มีพุทธรูปปางมารวิชัยหรือปางสมาธิ ประดิษฐานอยู่ในซุ้มเรือนแก้ว ที่มาของชื่อเกิดจากการค้นพบในกรุวัดจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นบ้านเกิดของขุนแผน ตามบทประพันธ์เรื่องขุนช้างขุนแผน และพุทธคุณที่โดดเด่นคือ ด้านความรักเมตตามหานิยม และมหาเสน่ห์ที่เหมือนกับอุปนิสัยเจ้าชู้ของขุนแผนนั่นเอง สาม พระปิดตา ลักษณะของพระปิดตาคือนั่งขัดสมาธิ ยกมือทั้งสองขึ้นปิดตา ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพระเครื่องเมตตามหานิยม ที่เสียนิยมและชอบกันมาก เพราะตามความเชื่อส่วนบุคคล เขาว่ากันว่าพระปิดตามีพุทธคุณที่โดดเด่น ทางด้านเมตตามหาเสน่ห์ ให้โชคลาภ เสริมดวงความรัก และเป็นที่ยอมรับมานานครับ ซึ่งรุ่นที่นิยมส่วนใหญ่จะเป็นรุ่นที่ปลุกเสกโดยหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมาครับ สี่ พระรอดจังหวัดลำพูน พระเครื่องมหาเสน่ห์ศิลปะสมัยทวารวดีเมืองและโว มีความเก่าแก่ที่สุดในบรรดา ชุดพระเครื่องและหายาก จากหลังศิลาจารึกและโบราณ วัตถุที่ค้นพบในวัดมหาวันและวัดดอนแก้วจังหวัดลำพูน ได้มีการสันนิษฐานว่าการสร้างพระรอดแบ่งออกเป็นสองยุคคือ สมัยพระนางจามเทวีปฐมกษัตริย์ของนครหริภุชัย และในสมัยพระยาสรรพสิทธิ์ พุทธคุณตามความเชื่อ คือด้านเมตตามหานิยม เสริมดวงความรัก ผู้ใหญ่เห็นก็รักก็เมตตา เงินทองไหลมาเทมาให้โชคลาภ และปกป้องผู้บูชาให้แคล้วคลาดรอดปลอดภัยตามชื่อพระรอดนั่นเองครับ ห้า พระกำแพงซุ้มก่อจังหวัดกำแพงเพชร พระเครื่องเมตตามหานิยม ศิลปะสมัยสุโขทัยผสมศรีลังกา จากการเทียบเคียงประวัติศาสตร์ คาดว่าพระซุ้มก่อน่าจะถูกสร้างโดยพระมหาธรรมราชาริไทย ก่อนที่พระองค์จะทรงรับสถาปนาเป็นกษัตริย์แห่งราชวงศ์สุโขทัย ลักษณะที่เด่นชัดคือ ซุ้มนั่งสมาธิ ลายกนกอยู่ด้านข้างขององค์พระ นั่งประดิษฐานอยู่บนบัวเล็บช้าง ขอบของพิมพ์พระจะโค้งมนมีทั้งแบบ ลายกนกและไม่มีลายกนก พุทธคุณตามความเชื่อคือเมตตามหานิยม ค้าขายเรียกทรัพย์ เสริมดวงความรัก เสริมอำนาจวาสนา และเป็นที่นิยมในหมู่พ่อค้าแม่ค้าที่ต้องการเสริมเสน่ห์ในการค้าครับ หก พระผงสุพรรณ จังหวัดสุพรรณบุรี พระเครื่องเมตตามหานิยม ศิลปะสมัยอู่ทอง ตามประวัติบอกว่าถูกค้นพบที่พระปรางประธาน วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดสุพรรณบุรี ต่อมาได้มีการถวายแด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระองค์ทรงพระราชทานบางส่วนแก่ข้าราชบริพาร จึงทำให้พระผงสุพรรณเปรียบเสมือนสมบัติเก่าแก่ของตระกูลราชการเก่าๆ พุทธคุณที่โดดเด่นตามความเชื่อคือ ด้านเสน่ห์ เมตตาบารมี เป็นที่รักของผู้มีอำนาจ ช่วยเสริมบารมีเรื่องการงาน ช่วยให้หน้าเกรงขามค้าขายดี ส่งเสริมต่อผู้บูชา เจ็ด พระนางพญาจังหวัดพิษณุโลก พระเครื่องต้นแบบศิลปะสมัยอยุธยา ตามประวัติถูกขุดค้นพบที่วัดพระนางพญาจังหวัดพิษณุโลก ส่วนชื่อพระนางพญาน่าจะมาจากชื่อของพระวิสุทธิกษัตรี พระอัครชายาของพระมหาธรรมราชา พุทธคุณตามความเชื่อคือ เสริมดวงความรักความเมตตากรุณา แคล้วคลาดปลอดภัย ชนะภัยอันตรายจากศัตรู และความคงกระพันชาตรี แปด พระปทุมมาศ พระเครื่องมหาเสน่ห์ที่ถูกค้นพบพร้อมกันกับพระผงสุพรรณ ณ กรุองค์ปรางประธานของวัดพระศรีรัตน มหาธาตุ จังหวัดสุพรรณบุรี มีการออกแบบที่สวยสะดุดตาและเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งเป็นอิทธิพลของศิลปะอู่ทอง ผสมผสานระหว่างศิลปะสุโขทัย ที่มาของชื่อ พระปทุมมาศ น่าจะมาจากดีไซน์ของพระเครื่องที่มีดอกบัวบาน และองค์พระประทับนั่งปาง ส่วนพุทธคุณที่โดดเด่นได้แก่เมตตามหานิยม คนเห็นรักใคร่เสริมเสน่ห์ ช่วยให้แคล้วคลาดและคงกระพันชาตรี เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ